เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราเจอ หนึ่ง vs สี่ เนี่ยเราต้องเล่นแบบไหน เราจะมีวิธีการตั้งรับยังไง วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาบอกครับ สวัสดีครับผมนิวหรือชื่อในเกมว่า Reiiz ครับนักกีฬาคนใหม่ของสังกัด Magic Esport ครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากทีมงาน Magic Esport ให้มาสอนวิธีการเล่น หนึ่ง vs สี่ ยังไงให้รอด ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับจอ Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค จอสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่มากมาย ถ้าอยากรู้ว่าผมโหดยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับเทคนิคในวันนี้ครับที่ผมจะมาบอก เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนคงจะเล่นกันมาแล้ว แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าการที่จะเล่น หนึ่งต่อสี่ เนี่ยมันยากเกินไป แต่ผมก็มีวิธีโดยการตั้งค่าจอตามผมก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อน ๆ ต้องใช้จอ Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค เพราะว่าเราจะต้องมาปรับสีเพื่อให้เห็นรายละเอียดในเกมให้ชัดขึ้น อันนี้คือข้อได้เปรียบของจอตัวนี้เลยครับ และที่สำคัญเราต้องมาปรับ Diag Plus เพื่อให้การเล่นเกมของเราลื่นมากขึ้น และนี่คือข้อได้เปรียบสำหรับ trick ดีๆของผมครับ สำหรับโหมดแรกนะครับ Color Vibrance โหมดนี้จะช่วยปรับสีให้ผู้เล่น สามารถแยกศัตรูออกจากฉากหลังได้ง่ายมากขึ้น โดยการปรับง่ายนิดเดียว ก็คือจะมีปุ่มอยู่ที่หลังจอ โดยการปรับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการปรับ Color Vibrance นะครับ โดยเราสามารถปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบ เลย ส่วนตัวผมถนัดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับสำหรับค่านี้นะครับ ใครถนัดเท่าไหร่ก็ปรับตามนั้นได้เลย สำหรับโหมดที่ สอง ครับ Diag Plus ในเกมที่มีการเคลื่อนไหวมากแบบ PUBG การที่มีระบบเทคโนโลยี Diag Plus เนี่ยจะช่วยลดการสั่นไหวของภาพได้ดียิ่งขึ้น โดยส่วนตัวของผมปรับอยู่ที่พรีเมียมครับ สำหรับโหมดต่อไปครับ Black Equalizer คือค่าความสว่างของจอ ยิ่งเราปรับสว่างมากๆอ่ะ จอเราจะสว่างมากขึ้น จะช่วยทำให้เราเห็นศัตรูในที่มืดชัดขึ้น เช่นศัตรูที่แอบอยู่ในบ้าน ถ้าเราปรับมากขึ้นอ่ะ เราก็จะเห็นศัตรูง่ายขึ้น และที่พิเศษสุดๆสำหรับจอตัวนี้นะครับ ยังมีระบบ เอ็กซ์ แอล Setting to Share ซึ่งระบบนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าจอของเรา แบ่งปันให้เพื่อนที่ใช้จอรุ่นเดียวกับเราได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมตั้งค่าเซตจอของผมเรียบร้อยแล้ว แล้วผมยกจอตัวนี้มาที่แคมป์ แล้วเพื่อนๆอยากจะใช้ setting ตามผม ก็สามารถโหลด setting ของผมไปลงที่เครื่องเพื่อนได้เลย แต่ย้ำนะครับ ต้องเป็นจอรุ่นเดียวกัน นั่นก็คือ เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูฐานจอนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยใช้ เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก ธรรมดาเนี่ย ก็จะรู้เนี่ยว่าฐานจอมันใหญ่ แต่พอมาเป็น สองห้าสี่หก เค ตัวนี้ ฐานจอปรับเล็กลงมามากขึ้น เพิ่มพื้นที่ในการเล่นเกมให้มากขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ใช้พื้นที่ในการเล่นเกมเยอะมากๆ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นที่ผมชอบมาก ลองดูนะครับเพื่อนๆ มันมีพื้นที่ในการลากเมาส์มากยิ่งขึ้น สำหรับปัญหาที่ส่วนใหญ่เจอกันก็คือเมาส์ชนขอบจอครับ ตัวนี้นี่จะไม่มีปัญหานั้นเลยครับ เพราะว่าฐานจอมันเล็กมาก สามารถสะบัดสะบัดได้แบบทั่วถึงเลยครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหนึ่งสี่กันนะครับ เกมแรกวอร์มครับ แล้วและรอบนี้ผมเอาจริง โอ้โห เกมสองยังวอร์มอยู่ เชื่อมีคนโดนไวๆว่ะ และรอบนี้ผมเอาจริง รอดูเลย เฮ้ย ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ไปไหนกันหมด ไปอีกหนึ่ง ขอเยอะๆกว่านี้ได้ไหม เจ็บ เจ็บ โดนนะอย่างนี้โดน เฮ้ย หาย เฮ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เพราะผมใช้ เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่หก เค และนี่ก็คือเทคนิค หนึ่ง vs สี่ ที่ผมเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว หนึ่ง vs สี่ ผมก็ทำไม่ได้ครับ หรือว่าใครมีเทคนิคดีๆ หรือให้ผมสอนทำเทคนิคอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Reiiz ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ